สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เอ๋ มิรา แจ้งความด่วน หลังคลิปว่อน TikTok เอ๋ มิราเข้าแจ้งความ เรียกได้ว่ามีเรื่องเข้ามาไม่หยุดเลยทีเดียวครับสำหรับเอ๋ มิรา และล่าสุดก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคนปลอม TikTok ลงคลิปเพื่อที่จะให้คนเข้าใจผิด มาว่าต่างๆ นานา งานนี้แนบหลักฐานจับโป๊ะภาพล่าสุดในโทรศัพท์คนที่ก๊อป ซึ่งเป็นวิดีโอเด็ก ถ้ายังไม่หยุดทำรับรองจะกรรมตามคุณแน่ ล่าสุดวันที่ 17 มีนาคม 65 เอ๋ มิราได้โพสต์ทาง Facebook โดยแนบหลักฐานดำเนินคดีคนปลอม TikTok ว่า สืบเนื่องจากเมื่อวานหนูโพสต์รูป แจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ เพราะมีคนทำ TikTok และเฟซปลอม ตัดต่อคลิปสั้นหนูลงไป เพื่อทำให้คนเข้าใจผิดและด่าหนู พยายามตอบคอมเมนต์ใส่ร้ายเรา ซึ่งช่องนี้ทำขึ้นมานานแล้ว ตั้งแต่ช่วงที่หนูออกรายการโหนกระแส วิดีโอแรกๆ ที่เขาโพสต์ให้กับทุกคนดูว่าเขาลงคลิปหนูเยอะมาก ตัดต่อลงแค่ช่วงสั้นๆ หนูเปิดดูทุกคลิปที่เขาลง จนไปเจอคลิปหนึ่ง ซึ่งเขาก๊อปปี้สตอรี่เฟซของหนูลงมา และมันก็มีท้ายคลิปที่ขึ้นรูปโปรไฟล์ของเจ้าตัวที่ก๊อปปี้ พอหนูหยุดหนูจึงเห็นโปรไฟล์นั้นเป็นรูปเด็กผู้หญิง ซึ่งหนูไม่รู้จัก พอดูรูป 6 ภาพข้างล่าง มันเป็นภาพล่าสุดในโทรศัพท์ของคนที่ก๊อปปี้ ซึ่งเป็นวิดีโอเด็ก ภาพวิดีโอนี้แต่ละคนที่ดูแลเด็กเท่านั้นที่จะมี อันนี้หนูสืบมาแล้วว่าเป็นใคร ลูกชายไพบูลย์คุณไปคุยกับตำรวจเองนะ ว่าวิดีโอของลูกคุณเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง หรือคนในครอบครัวของคุณเป็นคนทำหรือเปล่า ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ